เริ่มแสดงบ่เห็นคนแล้วครับพี่ยอด <laughs> เนี่ยบ่เห็นคนใจคนแจกแล้วเต็มเลยเดี๋ยวเราเลยพี่น้อง ครับพี่น้อง สีสันสังฆทานอยู่บ้านบกครับพี่น้อง คนกำลังมาอย่างหลายเลย ตอนนี้เขาเจ้ากำลังมารับของแจกครับพี่น้อง ในช่วงนี้กำลังคึกคักแล้วครับเดี๋ยวนี้ เด็กหน่อยกำลัง อย่างหลายเลย นี่ครับ โรงทานนี่กำลัง พวกกำลังหุ่มอย่างหลายครับพี่น้อง วายมาบ่ทันครับพี่น้องเบิดซะแล้วไปแล้วครับพี่น้องเบิดแล้ว ว่าเป็นตัวสิพังเหมือนว่าสัน ไปเลยครับ ไปแล้วเรียบร้อย คนหลายครับอยู่บ้านนี่ พอเขาเจ้าก็เริ่มเข้ามาเรื่อยครับ นี่ครับ บรรยากาศ ส่วนคนกำลังไปหุ่มอยู่หุ่นอีกต่อครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังหุ่มอยู่นี่เลยแถว เริ่มมาเป็นแถวแล้วครับพี่น้อง แถวเริ่มจะไม่เป็นแถวแล้ว ครับพี่น้อง เริ่มแสดงบ่เห็นคนแล้วครับพี่ยอด <laughs> เนี่ยบ่เห็นคนใจคนแจกแล้วเต็มเลยเดี๋ยวเราเลยพี่น้อง ครับ สีสันสังฆทานครับพี่น้องคนหลาย คนก็ไม่เรื่อยโรงทานก็หลายเรื่อยครับพี่น้อง บรรยากาศคึกคืน
ผู้น้อยโพด
โอ้ คนหลายครับ เจ้าหน้าที่มองย้อนครับ จากแถวเดียวกลายเป็น10 แถวแล้วตอนนี้ <laughs> ม่วนครับพี่น้อง ก็จะแจกไปเรื่อยคนก็คงไม่เรื่อย คนใดแรกก็เจ้าก็ดีครับพี่น้อง นี่ยังต่อแถวยังยาวเลยครับ นี่แหละครับสีสันสังฆทานแต่ละมือ พอคนกับเขาไม่เรื่อย นี่ครับ ภาพบรรยากาศสีสันสังฆทานอยู่บนบกครับพี่น้อง นี่อีกหลายพระเจ้าที่ทยอยแจกไปเรื่อยครับ ฝั่งนี้ก็ต่อแถวกันอยู่ คนก็มาใหม่เรื่อยๆ คือว่า คนมาเฮ็ดบุญหลายคนมาของท่านก็หลายกันพี่น้อง คือว่าบรรยากาศดีแห้ง อากาศก็บ่ร้อน
โรงทานกำลังทยอยเข้ามาครับพี่น้อง